สำนักแต่งชื่อดังที่เชี่ยวชาญด้านการ modify รถ drift ที่โด่งดังไปทั่วโลก ชื่อนั้นไม่มีใครไม่รู้จัก Uras ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยเคนโนมุระ ชายผู้ที่หลงใหลในการ drifting ซิ่งรถเป็นชีวิตจิตใจ ย้อนกลับไปเมื่อตอนเด็ก Nomuken เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าหกห้า ที่เมืองฟุกุโอกะ ในวัยเด็กเขาเป็นนักกีฬาเบสบอลที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงคนหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงประจำโรงเรียน แต่สุดท้ายเส้นทางการเป็นนักเบสบอลอาชีพก็ต้องถูกดับฝันลงจากอาการบาดเจ็บของเขา ต่อมาพอเขาได้ใบขับขี่เขาก็ได้ผันตัวไปเป็นนักซิ่งหลังถนน ไม่ว่าจะเป็นการแข่ง street drag ในตอนกลางคืน ลามไปจนถึงการแข่งโทเกะ racing วิ่งเลียบเขา เรียกได้ว่าเขาเอาหมด เก็บสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ จนเขาได้มาเป็นนักแข่งรถอย่างเต็มตัว และในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง อาจารย์ Nomuken ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในการแข่งขัน All Japan อิกาเตน โดยคำว่าอิกาเตนในภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่าเทมปุระปลาหมึก จึงได้มีการใช้สัญลักษณ์ปลาหมึกเป็นโลโก้ประจำการแข่งนี้ และไฮไลท์ของการแข่งอิกาเตนนี้ก็คือการ drift รถไปพร้อมๆกันหลายๆคันนั่นเอง เร้าใจ
なかなかいい状態だ。綺麗に揃っている、綺麗に揃っている。これこれ綺麗、これを持ってった。これが岩崎。
ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอาจารย์ Nomuken พอลูกชายของเขาได้เกิดขึ้นมา และในปีนั้นเอง เขาก็ได้ตัดสินใจเปิดสำนักแต่งรถขึ้นมา นั่นก็คือสำนัก Uras นั่นเอง โดยคำว่า Uras เป็นการเขียนกับตัวอักษรมาจากคำว่าซารุ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าลิง และนั่นจึงได้กลายมาเป็นฉายาของอาจารย์ Nomuken ก็คือ monkey magic ที่มาพร้อมกับท่าเต้นประจำตัวสุดกวน สาย entertain ของแท้
車と drift が好きならこの取材は楽しくてしょうがない。drift が好きならドリテン編集部で働くのもいいかも。でもみっかに。
ในตอนแรกตัวอาจารย์ทำงานด้าน interior ควบคู่ไปกับการทำงานที่ Uras โดยสาเหตุที่อาจารย์ Nomuken ได้ตั้งสำนัก Uras ขึ้นมาก็เพราะว่าช่วงนั้นตัวเขาซิ่งหลังถนนหนักมาก ต้องใช้ยางเยอะ และค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนยางแต่ละทีก็สูงมาก อาจารย์แกก็เลยซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนยางเองมันซะเลย เพื่อลด cost มีอุปกรณ์แล้วแต่ยังไม่มีสถานที่ทำ เออเอายังไงดี ก็ซื้อ garage มาไว้ทำรถซะเลย เงินมาปัญหาจบทำไปทำมาก็ได้เปิดเป็น shop แต่งรถและกลายมาเป็นสำนัก Uras ที่โด่งดังอย่างเช่นทุกวันนี้ ปี สองพัน วาย ทู เค อาจารย์ nomuken ก็ได้เข้าร่วมการแข่งขัน drift D วัน Grand Prix เป็นครั้งแรก ผลงานของเขาอยู่ระดับกลางๆ เพราะตัวอาจารย์ห่างหายจากการ drift ไประยะหนึ่งก่อนจะมาแข่งรายการนี้ ในปี สองพันหนึ่ง เขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักขับให้กับทีม Blitz Manufacturer Parts Japan หลังจากนั้นฝีมือของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เขาเป็นที่รู้จักและมีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น จากท่าเต้นเลียนแบบลิงสุดกวนของเขา และสไตล์การ drift อันเร้าใจ ที่จะเรียกควันออกมาอย่างมหาศาลตลอดการ drift จนตัวอาจารย์ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้คิดค้นท่า Smoke Technique พายุสลาตันควันยาง ฉายาของเขาก็คือฮาคุเอ็นบันโช หัวหน้าแก๊งควันขาว
角度ろくよんノムケン。さあどうだ、それに対して吉岡俊樹が入り込むことができるかどうか。吉岡俊樹が食い込むことができるかどうか。それでもついていく吉岡俊樹。しかしやはり鶴男 Nomura Ken がまず入ってくる。そしてその後ろから吉岡俊樹が食い込んでこようというところ。しかし吉岡も食い込めないか。
食い込めない、食い込めない、食い込めない、食い込めない。
ちょっと離されて白煙地獄のすぐ後ろ。
ななさんに近いろくよん。
角度と白煙は誰にも負けません。
ひゃくてん。
日本代表 Nomura Ken、ひゃくてん。
และเขาก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศ D วัน Grand Prix มาได้ในปี สองพันหก และปี สองพันแปด ในส่วนของสำนัก Uras ปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของสิ่งชิ้นแรกที่ทางสำนักสร้างขึ้นมานั่นก็คือ Pineapple บูชชนิดพิเศษที่เอาไว้เพิ่มหรือลด traction ล้อหลังสำหรับรถ drift และคน test ของก็ไม่ใช่ใครที่ไหน อาจารย์แม็กโอริโดของเรานั่นเอง
ジオンっていうのはあのメンバーのあの柔らかいゴムの動きですごく車が逃げるんだけど、そういうのがね全然ないよ。
ของสิ่งที่อาจารย์ nomuken สร้างขึ้นมา เขาตั้งใจให้มันติดตั้งและปรับเซตได้ง่าย เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้เก่งในเรื่อง skill ช่างมากนัก ของที่ออกแบบขึ้นมาจะเป็นในรูปแบบสไตล์ที่ตัวอาจารย์แกชอบทั้งนั้น หลังจากนั้นอาจารย์ nomuken ก็ได้สร้างของแต่งเกี่ยวกับรถ drift ออกมาเรื่อยๆ ชิ้นต่อมาก็คือแหวนเพิ่มมุมล้อ ซึ่งมันทำให้การเลี้ยวแบบยูเทิร์นง่ายขึ้นมากๆ ถึงขนาดโนบุเทรุทานิกุชิต้องตกตะลึงกันเลยทีเดียว
いいわ。うん。あの最後の一個があるだろ。あるあるある。
ต่อมาเจ้าม้าน้ำออกแบบโดยใช้กฎคันโยกทำให้ช่วยเบรกได้เบาขึ้น โดยที่มาของไอเดียของเขามาจากการพยายามหาวิธีที่ง่ายที่สุดในการแก้ปัญหาและปรับแต่งสิ่งนั้นๆ ต่อมาชุดแต่ง aero part Uras ก็ได้ถูกออกแบบขึ้นมา ที่มีชื่อเสียงและโด่งดังที่สุดก็คือชุด aero part ของ skyline ER สามสิบสี่ ซึ่งจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวรถให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้น ตามคอนเซปต์รถในฝันของอาจารย์ nomuken เลย ตัว body kit จะประกอบไปด้วย กันชนหน้า กันชนหลัง โป่งหน้า โป่งหลัง สเกิร์ตข้าง ซ้ายขวา ฝากระโปรงหน้า และหางหลัง ทั้งหมดรวมกันเป็นชุด Uras Super Wide Aero System เรามาดูรถซิ่งที่ตัวอาจารย์ได้สร้างขึ้นมากันดีกว่า Toyota Pro G รถยอดนิยมของผู้ชายรุ่นใหญ่ในญี่ปุ่น เห็นทรงลุงลุงแบบนี้ อาจารย์ nomuken แกเล่นจับมาทำรถ drift มันซะเลย โดยพื้นฐานตัวรถเป็นเครื่องวางหน้าขับหลังอยู่แล้ว ประกอบกับเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ แซด อีก อาจารย์แกก็จับเทอร์โบลูกใหม่ใส่เข้าไป เค ห้าหกหกศูนย์ อาร์ ปั่นแรงม้าได้ถึง ห้าร้อย ตัว โช้ค ซี เอฟ ที เบรกมือ jzx ชุดแต่งก็ใช้ของสำนัก Uras จากนั้นจับยัดล้อเลขอบ สิบเก้า เข้าไป เพิ่มยางสปอร์ตเข้าไปอีกสักชุด เท่านี้ก็พร้อม drift แล้ว
まあね、じいちゃんの車にスポーツのタイヤはいらんですよね。というわけで、えー、ストリート走行用のタイヤをつけとるんですが、ちょうどいいかもしれんですよ、このタイヤが。
ไม่ว่าจะเป็นรถอะไร อาจารย์ nomuken ก็จับมาทำรถ drift ได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งรถ เอส ยู วี คันนี้ Nissan Lacine อาร์ เอฟ เอ็ม บี สิบสี่ มากับเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี ที จาก silvia s สิบห้า Modify ระบบอัดอากาศและ wastegate ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น โดยใช้เทอร์โบของ เค สาม สามห้าศูนย์ อาร์ ปั่นแรงม้าได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ ตัว ระบบส่งกำลังใช้เกียร์ของ skyline gtr โช้คอัพใช้ของ silvia s สิบสาม ระบบเบรกอัปเกรดเป็นของ skyline R สามสิบสี่ เท่านี้ก็พร้อมลงไปบินในสนามแล้ว
ビュンこうエンジンが回転上がるんですよ。そのうちどっか行きそうばい。これはね、難しい。おほほ。もうね、手が追いつかん。フロントの。
คันต่อมา Skyline R สามสิบสี่ เปลี่ยนเครื่องเป็น วี เอช สี่สิบห้า ดี อี บล็อก วี แปด ขนาดความจุ สี่จุดห้า ลิตร เอ็น เอ แรงม้าไม่เยอะ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แต่เน้น torque หนักมาก กดทีหลังติดเบาะ drift แบบมันๆกันไปเลย
ほら、低回転からでもこう、効くですよ。低回転からでもね、どんどんこうやって加速体制に入れるような気がする。
สุดกว่านี้มีอีกไหม มี Nissan silvia s สิบสาม นางฟ้า Swap Engine เป็น วี สิบสอง เครื่องเดิมๆรีดแรงม้าได้สูงถึง สองร้อยแปดสิบ ตัว เซ็ตช่วงล่างเพิ่มอีกนิดหน่อย แล้วก็ลงไป drift กัน
もう低速でもね、さんに入れて、そんなに回転上げずともね、こうやってドリフト可能ですよ、ほら。頭はちょっと重たいですね。で、スピードが落ちてもさんで、さんのままいけるですね、これ。ほら。
意外と初心者とかでもやりやすいかもしれんですね、これだと。
และอีกคันสร้างชื่อที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ Uras Blitz Skyline gtr ER สามสิบสี่ รถแข่ง D วัน Grand Prix ของอาจารย์ Nomuken นั่นเอง มันเป็นรถ drift ระดับ iconic ที่ดังไกลไปทั่วโลก จากความสวยงามของ body part และสไตล์การขับอันเฟี้ยวฟ้าวของตัวอาจารย์เอง เรามาเจาะสเปคเจ้ารถคันนี้กันดีกว่า ภายนอกใช้ชุดแต่งจาก Uras D วัน Spec Version สอง ทั้งกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง โป่งขยายหน้าหลังและกันชนหลัง หางหลังแบบ จี ที Wing ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนไฟเบอร์จาก Top Secret รับสุดยอด ฝากระโปรงหลังไดคาร์บอนของ Blitz ประตูคาร์บอนไฟเบอร์จาก เอฟ อาร์ พี Magic กระจกอะคริลิกแซนคีลายค่ารถออกแบบโดย เอ็ม เอส Revolution ภายในพวงมาลัยของ Key Racing เบาะคาร์บอนเคปลา จี ที วัน Racing ของ Blitz เกจวัด Blitz หัวเกียร์ก็ของ Blitz roll bar chromoly หก จุดจาก Raceline ยู เอส เอ เครื่องยนต์เป็น rb25det ขยายความจุจาก สองจุดห้า ลิตรเป็น สองจุดแปด ลิตร เพื่อใช้ลากตัวถังอันหนักหน่วงของ Skyline สี่ ประตูไปข้างหน้า Modify เครื่องยนต์ชุดใหญ่ด้วยของแต่งจาก Blitz ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ oil cooler wastegate header หัวฉีด หัวเทียน ท่อไอเสีย ทั้งระบบครบจบที่ Blitz จูนแรงม้าไปได้สูงถึง ห้าร้อยสามสิบสาม ตัว ช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ด้วยของซิ่งจากสำนัก Uras ทั้งหมดทั้งมวลช่วยพาให้เจ้า Blitz ER สามสิบสี่ เอาชนะเอ็มเพซ่าหน้าเหี่ยว จี ดี บี ของโนบุชิกิ คุมาคุโบะมาได้ในปี สองพันหก และในปีนั้น Nomuken ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศ D วัน Grand Prix มาครอบครอง และในปีถัดมาเทอร์โบลูกใหม่ของ Blitz เค ยี่สิบเจ็ด สามสี่เจ็ดศูนย์ เอ็ม โอ เจ ก็ถูกติดตั้งเข้าไป ปั่นแรงม้าได้สูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัว ส่งกำลังผ่านเกียร์ sequential ของ Holinger เพื่อใช้ในการลงสู้ศึก D วัน Grand Prix แต่นี่ไม่ใช่รถ drift ที่ Nomuken ขับคันแรกในรายการ D วัน Grand Prix ก่อนหน้านั้นเขาเคยขับ Nissan Skyline ER สามสิบสี่ จี ที เอส คันสีเงินมาก่อน ซึ่งใช้ลงทำการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แล้ว ถึงแม้ว่าตัวถังจะมีน้ำหนักที่เยอะ ความว่องไวในการเข้าโค้งก็น้อย เมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นๆ อย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ silvia s สิบห้า หรือ Corolla เอ อี แต่ทางสำนัก Blitz ก็ไม่หวั่น Modify ขุมพลัง rb25det Neo ด้วยของซิ่งชุดใหญ่ไฟกระพริบ Blitz Pro Kit ซึ่งประกอบไปด้วย Turbo เค ไฟ หกหกศูนย์ อาร์ Intercooler Blitz แอล เอ็ม ปั๊มติ๊กก็จาก Blitz Regulator Nismo Wastegate Blitz อี ห้าสิบหก ตัวควบคุม boost เอส บี ซี ไอ ดี กรองอากาศ เอส ยู เอส Power ท่อไอเสีย Ner Spec R หม้อน้ำ Yashio Factory Superlight R Oil Cooler Type B ทั้งหมดถูกปรับจูนเข้ากันด้วยกล่อง อี ซี ยู Access สร้างพละกำลังได้สูงถึง สี่ร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ โอ เอส Chicken คลัตช์ Blitz Active เฟืองท้าย Limited Slip Nismo Tri S ช่วงล่างมีการเซตใหม่ใช้บูทและเหล็กกันโคลงจาก Nismo โช้คอัพใช้ของ Blitz Sash เอส พี เซเว่น ล้อ Blitz Techno Speed แซด ทู ขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง Dunlop เอฟ เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่ง ชุดแต่งรอบคันของ Uras ดี วัน Spec Aero Kit ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนไฟเบอร์จาก Top Secret และสุดยอด ฝาท้ายคาร์บอนไฟเบอร์ของ Blitz ภายในใช้เบาะ Racing จี ที ที พวงมาลัยโมโม หัวเกียร์ Blitz และเกจก็ของ Blitz ดี ซี ในปี สองพันสิบสอง อาจารย์ Nomuken ก็ได้มีการเปลี่ยนรถที่ใช้ในการแข่ง drift มาเป็น Toyota gt86 และชื่อของมันก็คือ Blitz Falken แปดสิบหก ภายนอกใช้ชุด part รอบคันจาก Uras ตัวถังมีการไล่เบาแบบเต็มระบบ เสริมความแรงเข้าไปด้วยการ swap เครื่องเป็น สอง เจ แซด จี ที อี ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบตัวเครื่อง จี ที สี่ศูนย์เก้าสี่ อาร์ บวกน็อตเข้าไปอีก หนึ่ง ถัง รีดพละกำลังได้สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที กล่อง อี ซี ยู ใช้ของ วี ไอ พี อี ซี จากประเทศนิวซีแลนด์ ส่งกำลังผ่านคลัตช์ โอ อาร์ ซี พัน เกียร์ H Pattern จาก Getweg หก สปีด เฟืองท้าย Limited Slip จาก ที อาร์ ดี สามจุดเจ็ด ในส่วนของช่วงล่าง โช้คใช้ของ Blitz แซด แซด อาร์ ตัวปรับเซตองศาเลี้ยวของ d f e l o ระบบบังคับเลี้ยวใช้เป็น Electric Hydraulic ของ เอ็ม อาร์ ทู ล้อ Enkei อาร์ พี ศูนย์สาม Racing Prototype หน้าขอบ สิบเจ็ด หลังขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง Falken Azenis อาร์ ที หกหนึ่งห้า เค และเบรกของ Project Mu ในส่วนของภายใน พวงมาลัยของ Key Racing เบาะจาก Blitz Japan หน้าจอแสดงผลดิจิตอลของ Racepack ไอ คิว ศูนย์สาม และมีการเสริมความแข็งแรงของตัวถังด้วย roll cage ดำแบบเต็มระบบ
ここで車高調整が効果を発揮。
ในสมัยนั้น นัก drift ที่อาจารย์ Nomuken ต้องประมือด้วย ก็มีแต่ยอดฝีมือทั้งนั้น ยูคิโนบุ โอคุโบะกับ เอ อี แปดสิบหก แดงของเขา โยอิชิ อิมามุระที่มากับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ดี สาม เอส คาซาม่ากับ silvia s สิบห้า ตัวแรง มาซาโอะ ซูนากะ กับรถคู่ใจ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ดี สาม เอส สีฟ้า ไซโตกับเชเซอร์ jzx หนึ่งร้อย โนบุชิกิ คุมาคุโบะกับ silvia s สิบห้า ทีมโอเรนจ์ อิมามุระ ทาคิฮิโร่กับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ซี สาม เอส คู่ใจ และตัวแรงคันอื่นๆอีกหลายคัน
がちょっと落ちた、戻った。今度はちょっと落ちて戻った。これは今度近づきすぎた黒井敦。
แม้ว่าในปัจจุบันอาจารย์ Nomuken จะวางมือจากการแข่ง drift ไปแล้ว แต่ตำนานการ drift ของเขาจะยังคงอยู่ต่อไป ควบคู่กันกับคอนเทนต์ต่างๆ ที่อาจารย์เคยสร้างไว้ในรายการของวิดีโอออปชั่นและที่สำคัญสำนัก Uras ของอาจารย์ Nomuken ก็ยังคงพัฒนาสินค้าใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ และ product นั้นไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องใช้เพื่อการ drift อย่างเดียวแล้ว เพราะตัวอาจารย์เองมีเป้าหมายที่จะคิดค้นและพัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอีกมากมาย เพื่อให้ทุกๆคนสามารถใช้ได้ และนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ Nomuken อยากจะทำและต้องทำให้ได้ และตัวเขาจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ก่อนจากกันไปบอกผมหน่อยครับว่า ถ้าเพื่อนๆอยากได้รถ drift สักคัน เพื่อนๆจะเอารถรุ่นไหนมาทำเป็นรถ drift ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกเรื่องรถสุดมันกว่าใคร ที่เดียวที่อลลอซอ Error Racer พิมพ์ Error ภาษาอังกฤษ ส่วน Racer ก็ภาษาอังกฤษเหมือนกัน
Okay. Yeah.